สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับบทปฏิบัติการเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะแลบสุดท้ายของครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นโกโก้เย็นนะคะ ส่วนผสมผงโกโก้ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำอุ่น เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็นมข้นหวานนมข้นจืดและน้ำเชื่อมอย่างละ หนึ่ง ออนซ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำตัวน้ำอุ่นแล้วก็ผงโกโก้นะคะ ผสมลงไปในกระบอกตวงนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เทตัวนมข้นหวานค่ะ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเครื่องดื่มประเภทชาและนมเนี่ยตัวหลักๆแล้วเนี่ยรสชาติเขาจะมีความค่อนข้างหวานมันนะคะ ใครที่ไม่ชอบหวานมากนะคะ สามารถปรับลดความหวานได้เลยค่ะ หรือใครที่เป็นสาย healthy นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนนมสดนะคะ เป็นนมถั่วเหลือง นมแอลมอนด์ หรืออาจจะเป็นกลุ่มประเภทพวกนม low fat ก็ได้นะคะ ค่ะ ส่วนผสมโกโก้เย็นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักน้ำแข็งแล้วก็เสิร์ฟใส่แก้วได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มลูกเล่นด้วยการ top ด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ หรืออาจจะใช้เป็นนมสดก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็อาจจะโรยด้วยผงโกโก้นะคะ โกโก้เย็นได้แล้วค่ะ